อวสานจอมโจร ตอนที่สอง ศาลได้อ่านคำฟ้องอันยืดยาวให้จำเลยฟังเป็นเวลาเกือบชั่วโมงจำเลยได้กระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระซึ่งทุกข้อหาของอัยการล้วนแต่เป็นเรื่องอุกฉกรรจ์ทั้งสิ้นจำเลยปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ต่อสู้เจ้าพนักงานยิงเจ้าพนักงานถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัสจำเลยหลบหนีการควบคุมในศาลจำเลยทำการแหกคุกและฆ่าคนโดยเจตนาตลอดเวลาที่ศาลอ่านคำฟ้องของอัยการให้จำเลยฟังเสือดำเจ้าพ่อสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนิ่งฟังอย่างสงบเท้าสองข้างของเขาถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนขนาดใหญ่มือสองข้างถูกสวมใส่กุญแจมือเจ้าพนักงานได้วางกำลังล้อมรอบศาลอย่างเข้มแข็งที่สุดด้วยเกรงว่าพรรคพวกจำเลยจะเข้าแย่งชิงตัว ภายในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยประชาชนหญิงชายนั่งเบียดเสียดเยียดยัดกันฟังคดีนี้ด้วยความสนใจยิ่งเมื่อจบคำฟ้องของอัยการจำเลยหัวเราะออกมาเบาๆแล้วลุกขึ้นยืนก้มศีรษะกระทำความเคารพศาลอย่างนอบน้อม ข้าแต่ท่านผู้พิพากษาผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม จำเลยผู้เสียงสั่นเครือและดังกังวานขอได้โปรดตัดสินลงโทษข้าพเจ้าตามสมควรแก่โทษานุโทษเถิดข้าพเจ้าขอรับสารภาพตามฟ้องของโจทก์ทุกประการข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะรับผิดสุดแท้แต่ศาลจะโปรด มีเสียงพึมพำดังขึ้นในห้องพิจารณาคดีผู้พิพากษาทั้งสองท่านมองดูขุนโจรอย่างชื่นชมที่เขามีความเยือกเย็นและยอมรับผิดอย่างง่ายดายเช่นนี้ คดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์ท่านผู้พิพากษาคนหนึ่งกล่าวขึ้นช้าๆ ถึงแม้จำเลยยอมรับสารภาพความผิดแต่ศาลก็ยังไม่อาจพิจารณาตัดสินลงโทษจำเลยได้ศาลจำเป็นต้องให้ความยุติธรรมแก่จำเลยและจะตั้งทนายแก้ต่างให้จำเลยคนหนึ่งศาลจะได้เริ่มสืบพยานโจทก์ต่อไป แล้วศาลก็ตั้งให้นายสมัยวุฒิวงศ์ธรรมศาสตร์บัณฑิตทนายความผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นทนายจำเลยหลังจากนั้นท่านผู้พิพากษาทั้งสองท่านก็ลงจากบัลลังก์ทุกคนที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีต่างลุกขึ้นยืนกระทำความเคารพศาลตามระเบียบ ขุนโจรทรุดตัวลงนั่งบนม้ายาวถอนหายใจหนักๆนายร้อยตำรวจคนหนึ่งนำพลตำรวจสองคนเข้ามาหารพิน พี่ดำกลับเรือนจำเถอะครับพี่ชายนายตำรวจหนุ่มพูดกับขุนโจรเป็นอย่างดีจอมโจรยิ้มให้เขา ผมเหนื่อยและเพลียเหลือเกินครับคุณขอผมสูบบุหรี่สักมวนได้ไหม นายตำรวจหนุ่มรีบล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบซองบุหรี่และไม้ขีดไฟออกมาส่งให้เสือดำนำไปสูบหนึ่งมวนแล้วทันใดนั้นรพินก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นดังๆพ่อ เขาหันควับมาทางประตูห้องพิจารณาคดีแล้วเขาก็แลเห็นลูกบุญธรรมของเขาในเครื่องแบบนายร้อยตำรวจตรีกำลังเดินมาหาเขาอย่างรีบร้อนร้อยตำรวจตรีมนตรียิ้มให้เพื่อนนายตำรวจของเขาและทรุดตัวนั่งข้างๆขุนโจรยกมือขวากอดรพินไว้ภาพที่ทำให้ทุกคนเศร้าสลดใจไปตามกันชาวเมืองกาญต่างรู้ดีว่าอัศวินแห่งกองปราบพิเศษผู้จับกุมเสือดำได้โดยละม่อมคือลูกบุญธรรมของเสือดำนั่นเองร้อยตำรวจตรีมนตรีลาหยุดราชการสองวันและเดินทางมาจากกรุงเทพมุ่งตรงมายังกาญจนบุรีเพื่อเยี่ยมพ่อเขาในวันที่ทางการเบิกตัวมาศาลมนตรีพักอยู่ที่สถานีตำรวจนี่เองและเขาจะเดินทางกลับกรุงเทพบ่ายวันนี้โดยขบวนรถไฟวังพงธนบุรี พ่อจ๋าทำไมพ่อไม่สู้คดีทำไมพ่อยอมรับสารภาพง่ายๆอย่างนี้ ขุนโจรมองดูลูกชายเขาด้วยความรักอย่างซาบซึ้งใจ มนตรีเอ้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกลูกที่พ่อจะปฏิเสธข้อหาอัยการท่านใครๆเขาก็รู้กันทั่วเมืองพ่อเป็นไอ้มหาโจรพ่อฆ่าคนมามากต่อมากมันถึงคราวแล้วที่พ่อจะใช้กรรมเก่าของพ่อพ่อก็เลยสารภาพเสียทั้งทั้งที่รู้ว่าการสารภาพไม่ได้ช่วยให้พ่อได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษหรอก นายตำรวจหนุ่มกอดขุนโจรแน่นน้ำตาเขาคลอหน่วยเพราะรักและสงสารพ่อ พ่อจ๋าฉันเป็นห่วงพ่อมากทีเดียวฉันต้องกราบเท้าลาพ่อกลับกรุงเทพบ่ายวันนี้มะรืนนี้ทางการจะส่งฉันเดินทางไปอีสานเพื่อติดตามจับผู้ร้ายคนสำคัญที่หลบหนีจากกรุงเทพพ่อจ๋าฉันฝากเงินกับพัสดีเขาไว้ห้าร้อยบาทแล้วพ่อต้องการใช้เงินก็ไปเบิกเขาได้เขารับรองกับฉันว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือพ่อตามสมควร ลูกรักของพ่อไม่ควรวุ่นวายไปเลยชีวิตพ่อจะสิ้นสุดในไม่ช้านี้แล้วเงินทองไม่ใช่ของจำเป็นสำหรับพ่อหรอกลูกลูกไปบอกพัสดีเอาเงินของเจ้าคืนมาเสียจะได้ไปใช้สอยพ่ออยู่ในคุกพ่อก็มีข้าวกินจะได้กินอีกสักกี่มื้อก็ไม่รู้อย่าเป็นห่วงพ่อเลยลูกพ่อก่อกรรมทำเข็ญไว้มากพ่อก็ต้องชดใช้กรรมเก่าขอเจ้ารุ่งเรืองมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะพ่อไม่มีห่วงพ่อสบายใจแล้วถึงแม้พ่อจะถูกประหารชีวิตพ่อก็นอนตายตาหลับ จิตใจของมนตรีไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นเขากอดขุนโจรแน่นแล้วร้องไห้เหมือนเด็กๆช่างภาพหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่เดินทางมาจากกรุงเทพได้ถ่ายภาพตอนนี้ไว้ พ่อจ๋าฉันเป็นผู้ฆ่าพ่อพระคุณของพ่อมากมายใหญ่หลวงนักฉันยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อเลย <laughs> รพินฝืนหัวเราะอย่าอ่อนแอสิลูกทำจิตใจตัวเองให้เข้มแข็งบาปกรรมของพ่อมันมากนักพ่อจะก้มหน้ารับกรรมของพ่ออย่าลืมคำที่พ่อสั่งเจ้าเมื่อตะกี้นี้นะลูกนะกลับไปกรุงเทพต้องไปพบทัศนีให้ได้ตามตำบลที่พ่อบอกไว้บอกเขาเถอะว่าพ่อขอลาตายพ่อฝากแม่แดงด้วยพ่อหมดห่วงแล้วพ่อจะทำจิตใจของพ่อให้สงบเตรียมตัวตายตามคำพิพากษาของศาล ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะนายตำรวจหนุ่มผู้ควบคุมเสือดำได้กล่าวกับอัศวินแห่งกองปราบพิเศษ มนตรีไปคุยกับพ่อกันในเรือนจำเถอะเพื่อนการจำเป็นต้องนำตัวเขาไปเรือนจำเดี๋ยวนี้ มนตรีพยักหน้าแล้วหันมาทางพ่อของเขาพ่อจ๋าฉันไปส่งพ่อในเรือนจำนะพ่อนะ พูดจบเขาก็ประคองขุนโจรลุกขึ้นพาเดินออกจากห้องพิจารณาคดีเสียงโซ่ตรวนดังโชงชางบรรดาผู้ฟังคดีเป็นส่วนมากพากันสงสารเสือดำและชื่นชมในพฤติการของร้อยตำรวจตรีมนตรีอย่างที่สุดเขาเป็นนายตำรวจที่เคร่งครัดต่อหน้าที่เขาจับกระทั่งพ่อของเขาเอง หนึ่งปีสามเดือนในตารางเจ้าพ่อกาญจนบุรีสุพรรณบุรีถูกคุมขังในเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีทางการได้ควบคุมตัวเขาอย่างแข็งแรงห้ามเยี่ยมห้ามไม่ให้มีการติดต่อกับโลกภายนอกทั้งนี้เพราะหวั่นเกรงอิทธิพลเสือดำนั่นเอง ทนายความที่ศาลตั้งให้ได้พยายามช่วยเหลือขุนโจรจนสุดความสามารถพยานโจทก์ถูกซักไซ้ให้การเลอะเลือนทำให้เสือดำหลุดพ้นข้อหาไปหลายกระทงแต่เจ้าทุกข์หลายรายซึ่งเป็นพยานโจทก์ก็ได้ให้การมัดตัวจำเลยจนดิ้นไม่ได้ในที่สุดศาลก็พิพากษาให้ประหารชีวิตเสือดำจำเลยยื่นอุทธรณ์ส่งสำนวนคำพิพากษาให้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอ่านให้โจทก์จำเลยฟังศาลอุทธรณ์ได้พิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลยยืนตามศาลเดิมจำเลยทูลเกล้าถวายฎีกา ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้รพินได้อบรมจิตใจของเขาให้สงบเงียบยึดพระธรรมเป็นที่พึ่งปลอบใจตนเองด้วยโอวาทพระบรมศาสดาซึ่งท่านทนายความได้กรุณาหาหนังสือที่เกี่ยวกับธรรมะส่งมาให้เขาอ่านเสมอ วันคืนผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วรพินซูบผอมไปจนผิดรูปหนวดเคราขึ้นลุงรังชื่อเสียงเขาไม่ผิดอะไรกับคลื่นกระทบฝั่งแทบไม่มีใครเอ่ยถึงชื่อเขาอีกเลยกาญจนบุรีอยู่ในความสงบเงียบปราศจากโจรผู้ร้ายร้อยตำรวจตรีมนตรีได้เดินทางจากกรุงเทพมาเยี่ยมเขาที่เรือนจำเดือนละครั้งซึ่งก็ได้รับอนุญาตให้เยี่ยมได้เป็นพิเศษมนตรีซื้อเสื้อผ้าเครื่องกระป๋องบุหรี่ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาให้พ่อเขาเสมอแล้วยังฝากเงินไว้กับพัสดีใครต่อใครพากันยกย่องสรรเสริญมนตรีที่มีความกตัญญูต่อขุนโจรซึ่งเปรียบเสมือนพ่อบังเกิดเกล้าของเขา ขุนโจรเคยได้รับจดหมายจากทัศนีหนึ่งฉบับซึ่งส่งมาทางไปรษณีย์หล่อนฝากเงินกับพัสดีไว้ให้เขา หนึ่งพัน บาททัศนีได้แสดงความเศร้าสลดใจในเคราะห์กรรมของเขาแล้วบอกว่าหล่อนไม่สามารถพาลูกเดินทางมาเยี่ยมเขาได้เพราะจะทำให้หล่อนถูกครหานินทาตอนสุดท้ายของจดหมายทัศนีบอกกับเขาว่าหล่อนยังรักเขาอยู่เสมอ ในที่สุดก็ถึงวันที่ศาลนัดให้จำเลยฟังคำพิพากษาอันเด็ดขาดคณะกรรมการศาลฎีกาจะมีคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่งที่ห้องพิจารณาคดีของศาลจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้ต้อนรับประชาชนหญิงชายอย่างคับคั่งผิดปกติในวันนี้ทางการตำรวจได้จัดการคุ้มกันการแย่งชิงจำเลยอย่างแข็งแรงผู้ฟังคดีทุกคนต้องถูกตำรวจตรวจค้นอาวุธก่อนจึงจะเข้าไปในห้องพิจารณาได้ จำเลยมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสขุนโจรผู้เลื่องชื่อไปทั่วผืนแผ่นดินกาญจนบุรีสุพรรณบุรีแต่งกายแบบสุภาพบุรุษสวมกางเกงสีเทาเชิ้ตแพรแขนยาวสีขาวเจ้าพนักงานได้นำตัวจำเลยมาถึงศาลประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยจำเลยถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนขนาดใหญ่จนแทบจะเดินไม่ไหว ศาลออกนั่งบัลลังก์ก่อนเวลา สิบนาฬิกาเล็กน้อยหลังจากนั้นท่านผู้พิพากษาคนหนึ่งก็อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้โจทก์จำเลยฟังท่ามกลางความสงบเงียบมันเป็นเวลาร่วมชั่วโมงซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานี้จำเลยไม่ได้มีทีท่าวิตกเป็นทุกข์อะไรเลยศาลฎีกาได้ประมวลการพิจารณาของศาลชั้นต้นแล้วกล่าวว่าเท่าที่ศาลชั้นต้นได้พิพากษาประหารชีวิตจำเลยนั้นเห็นชอบแล้วแต่จำเลยก็รับสารภาพทุกประการและจำเลยได้ยอมมอบตัวแก่เจ้าพนักงานตำรวจแต่โดยดีจึงเห็นสมควรที่จะให้ความปราณีลดหย่อนผ่อนโทษจำเลยบ้างคณะกรรมการศาลฎีกาจึงพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยไว้ตลอดชีวิตจบคำพิพากษาศาลฎีกาเสียงพึมพำก็ดังขึ้นทั่วห้องพิจารณาคดี รพินทร์ก้มศีรษะทำความเคารพท่านผู้พิพากษาทั้งสองแล้วกล่าวขึ้นด้วยเสียงเยือกเย็น เป็นการตัดสินที่ยุติธรรมแล้วขอรับกระผมยินดีจะก้มหน้ารับกรรมไปจนกว่าจะสิ้นสุด หนังสือพิมพ์รายวันในกรุงเทพหลายฉบับต่างลงข่าวว่าเสือดำถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแต่ข่าวนี้ประชาชนไม่ใคร่สนใจเสียแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ขุนโจรไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเขายังต้องอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานตลอดเวลาผู้สนใจกับเสือดำก็คงมีแต่ร้อยตำรวจตรีมนตรีมานวิสุทธ์กับทัศนีและบริวารเก่าของรพินทร์เท่านั้น ไม่มีขุนโจรคนใดจะครองความเป็นโจรของตนไว้ได้ตลอดไป รพินทร์กล่าวกับผู้แทนหนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งที่ไปขอสัมภาษณ์เขาในเรือนจำชีวิตของนายโจรต้องสิ้นสุดด้วยน้ำมือกฎหมายไม่วันใดก็วันหนึ่งผมเองได้พยายามทุกประการที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแต่สิ่งแวดล้อมทำให้ผมเป็นคนดีกับเขาไม่ได้ในที่สุดผมก็ยอมให้ลูกบุญธรรมของผมจับกุมผมซึ่งผมได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วที่จะรับความผิดตามโทษสานุโทษผมได้ปิดฉากความเป็นโจรของผมแต่เพียงนี้แล้วขอให้คุณช่วยนำคำพูดผมไปลงในหน้าหนังสือพิมพ์ของคุณด้วยนะครับบรรดานายโจรทั้งหลายไม่มีใครเลยจะหวังยึดอาชีพเป็นโจรตลอดไปแต่เนื่องจากความผิดเขายังติดตัวอยู่เขาก็จำเป็นต้องเป็นโจรเรื่อยไปหากรัฐบาลออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอภัยโทษให้แก่โจรผู้ร้ายที่เคยกระทำผิดมาบ้างแล้วบรรดาขุนโจรต่างๆคงเข้าหาเจ้าพนักงานกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีทันที เราสร้างความชั่วมามากแล้วเราก็ควรจะสร้างความคิดสร้างกุศลผลบุญให้แก่ตัวเราบ้าง ภาพเสือดำจอมโจรและคำสัมภาษณ์ระหว่างผู้แทนหนังสือพิมพ์กับขุนโจรได้ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์พร้อมข่าวความเคลื่อนไหวของรพินทร์ ทางเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีจะส่งตัวเสือดำเข้ากรุงเทพในวันที่สิบสามเดือนนี้เพื่อจะคุมขังที่คุกบางขวางต่อไป ก่อนเวลา สิบสามนาฬิกาเล็กน้อยที่ชานชาลาสถานีรถไฟธนบุรีมีประชาชนหญิงชายมาคอยรับญาติมิตรของตนประมาณห้าสิบคนซึ่งในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรือนจำจังหวัดพระนครและธนบุรีรวมอยู่ด้วย สตุ๊ดเก๋งคันหนึ่งแล่นมาหยุดด้านหลังสถานีรถไฟร้อยตำรวจตรีมนตรีเปิดประตูตอนหน้าก้าวลงจากรถแล้วเอื้อมมือมาเปิดประตูรถตอนหลังออกอุ้มเด็กหญิงอายุไม่กี่ขวบคนหนึ่งลงมาด้วยหลังจากนั้นทัศนีก็ก้าวลงจากรถด้วยท่าทางหงอยเหงา พี่ รพินยิ้มเศร้าหยาดน้ำตาไหลคลอหน่วยติ๋วติ๋วไม่ควรพาลูกมารับพี่เลยพี่กำลังทำจิตของพี่สงบแต่เห็นหน้าติ๋วกับลูกแล้วพี่ก็ตื้นตันใจเหลือเกิน เขามองดูหน้าลูกหญิงของเขาคราวนี้น้ำตาขุนโจรไหลพรากทั้งที่ใบหน้าเขายิ้มแย้มแม่แดงทัศนีกล่าวกับลูกหญิงด้วยเสียงสั่นเครือ ไว้คุณพ่อของหนูเสียสิลูก ครั้งหนึ่งแม่หนูน้อยเคยรังเกียจเขาไม่ยอมเข้าหาเขาแต่ครั้งนี้เหมือนกับแกมีวิญญาณทราบได้ว่าคุณโจรคือบิดาบังเกิดเกล้าของแกแม่หนูน้อยเข้ามาหาเขากระพุ่มมือไหว้เขาด้วยกิริยาน่ารักน่าเอ็นดู จอมโจรยกมือที่ติดกุญแจมือขึ้นลูบไล้ศีรษะลูกหญิงแล้วก้มลงจูบผมแม่แดงเบาๆหยาดน้ำตาหยดลงบนบ่าลูก แดงจ๋าพ่อของหนูมีกรรมนะลูกนะพ่อไม่มีโอกาสได้อุปการะเลี้ยงดูหนูและคงไม่ได้เห็นหน้าหนูอีกแล้ว ทัศนีร้องไห้กระซิกกระซิกหล่อนยกมือทั้งสองจับแขนเขาสายตาที่มองดูเขาเต็มไปด้วยความรักความกตัญญู พี่กระพินขาเมื่อมันเป็นกรรมของพี่ก็ก้มหน้ารับกรรมไปนะคะติ๋วจะส่งเสียพี่เองติ๋วกับลูกชายของพี่ได้ปรึกษากันแล้วเราจะช่วยกันส่งเสียพี่ตลอดเวลาที่พี่ต้องโทษอยู่ในเรือนจำบางขวาง จอมโจรฝืนยิ้มให้เมียของเขาอย่าสนใจพี่เลยติ๋วยอดรักอย่าทำในสิ่งหนึ่งสิ่งใดคุณเกรียงศักดิ์เขานึกระแวงสงสัยติ๋วของพี่ได้พี่บอกติ๋วแล้วไงทางชีวิตของเราเปรียบเสมือนเส้นขนานชาตินี้เรายังรักกันอยู่แต่เราก็ไม่สามารถจะลืมกันได้เรายืนกันคนละถนนมันเป็นเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบกันได้เราก็ได้แต่มองเห็นกันแล้วนึกถึงกันเท่านั้นกรรมเก่าของพี่มีอยู่เท่าใดพี่จะใช้มันให้หมดสิ้นหากชาติหน้ามีจริงขอให้ติ๋วได้เป็นของพี่อีกพี่จะอธิษฐานอย่างนี้ แล้วเขาก็หันมาทางลูกชายเขา มนตรีพ่อขอบใจเจ้ามากที่อุตส่าห์มารับพ่อไม่มีอะไรที่เจ้าจะห่วงใยพ่อหรอกลูกพ่อกำลังเดินทางไปสู่ดินแดนที่ไม่มีหวังอิสรภาพและพ่อคงตายในคุกอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะจงเอาใจใส่ในทุกสุขของอาติ๋วและน้องแดงของเจ้าบ้างห่วงของพ่อมีอยู่เท่านี้แหละลูกพ่อปลื้มใจมากที่เจ้าจดหมายบอกพ่อไปว่าผู้บังคับบัญชากำลังขอเลื่อนยศให้เจ้าเป็นนายร้อยตำรวจโทพ่อนอนตาหลับแล้ว มนตรีโผล่เข้ากอดเขาพ่อจ๋าฉันสงสารพ่อจะตายอยู่แล้วพ่อต้องทนทุกข์ทรมานในบางขวางโดยไม่มีวันได้รับอิสรภาพ เขาฝืนยิ้มให้ลูกชายเขาทำอย่างไรได้ลูกเอ้ยบุคคลประกอบกรรมดีก็ได้ดีประกอบกรรมชั่วก็จะได้ชั่วตอบสนองพ่อสร้างบาปไว้มากพ่อก็ต้องรับบาป แล้วเขาก็มองดูลูกหญิงของตนด้วยความรักและอาลัยยิ่งแดงแดงจ๋ามากอดพ่อหน่อยมาลูกมาพ่ออยากอุ้มหนูแต่มือของพ่อติดกุญแจมือ คุณโจรทรุดตัวลงนั่งยองๆแม่หนูน้อยทำหน้าตื่นตื่นมนตรียกมือผลักหลังแกเบาๆแม่แดงก็โผล่เข้ากอดขุนโจรและภาพเช่นนี้เองที่ทำให้ตำรวจภูธรและตำรวจของเรือนจำที่มาคอยรับเสือดำต่างพากันตื้นตันใจไปตามกัน คุณโจรจูบแก้มซ้ายขวาของลูกหญิงเขาเขาไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วเพราะตื้นตันใจสักครู่หนึ่งเจ้าพ่อกาญจนบุรีสุพรรณบุรีก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนนายร้อยตำรวจโทแห่งเรือนจำกองละหูโทษซึ่งเป็นชายกลางคนเดินเข้ามายกมือจับแขนเขาแล้วพูดเบาๆน้องชายไปเรือนจำเถอะเพื่อนการนำรถมารับแกแล้ว เขาหันมายิ้มกับมนตรี ผมจำเป็นต้องรีบพาไปละหูโทษนะครับผมคิดว่าคุณไปเยี่ยมที่บางขวางดีกว่าพรุ่งนี้ทางเรือนจำคงส่งตัวไปบางขวาง มนตรียกมือวันทยาหัตถ์เชิญครับเชิญได้เลยผมขอโทษที่ทำให้คุณเสียเวลาครับแล้วมนตรีก็ยกมือจับแขนทัศนี อาติ๋วครับวันหลังค่อยไปเยี่ยมพ่อที่บางขวางนะครับ ทัศนีกระพุ้มมือไหว้ขุนโจรแล้วร้องไห้เจ้าพนักงานตำรวจต่างห้อมล้อมเสือดำแล้วพาเขาออกจากบริเวณสถานีเพื่อนำไปขึ้นรถยนต์ไปกองระหุโทษร้อยตำรวจตรีมนตรีจูงมือแม่แดงเดินนำหน้าพาทัศนีติดตามมาห่างๆรถยนต์ของเรือนจำพาขุนโจรออกจากสถานีธนบุรีแล้วสตุ๊ดเก๋งของทัศนีติดตามมาด้วยระพินชะเง้อคอมองดูตลอดเวลา